ปะโถ FC ให้นี่มีคิดจิซักเลยเลยเนาะ
เอา เพิ่นค่อยซัก
ไปก่อนเลยเนาะ แล้วค่อยซักเนี่ย
ไปก่อน เพิ่นค่อยซัก
ใครโทรมาหานี่
มันมีหลาน
หลานนี่ไหมนี่ แต่ FC โทรหา
FC ทางใต้มันก็บอก FC ทาง
แน่นอนจริงเว้ย แต่
ทางใต้เด้นะ
ที่ใส่กางเกงยีนไปตัดไม้ไผ่นี่
โอ้ย เดี๋ยวมาตัดดอก มาทำคอนเทนต์นี่เลย
แหม แต่งตัวหล่อโพด
ต้องรอไปก่อนเลยเนาะ
เอาเอ็นเชฟต้นเสียบไม่ติดเนาะ เนี่ย ได้เชฟต้นน่ะ ใส่พอดีเลยเนาะ
พอดี พอดี
แน่นอนจริงเว้ย FC ให้ไม่มีการซักนะ ใส่ก่อนแล้วซักไว้ซักทีหลัง
ซักทีหลัง เพิ่นค่อยซักทีเดียวเลย
แน่นอนจริงว่ะ ยอมแล้ว ของแท้
นี่บ่ยากนะ
นี่บ่ยาก